สวัสดีเพื่อนฉันรู้ว่าฉันเป็นแค่คนแก่ ฉันเล่าเรื่องแต่โปรดชอบ และสมัครสมาชิกก่อนที่เราจะเริ่มกันเถอะ สนุกกับวันนี้ ประวัติศาสตร์ก่อนที่จะเข้าสู่วันนี้ เรื่องราวที่ฉันต้องการบอกข้อจำกัดความรับผิดชอบ เนื้อหาที่นำเสนอในวิดีโอเป็นเพียงเนื้อหาเท่านั้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้น ทฤษฎีและเรื่องราวที่กล่าวถึงในเรื่องนี้ วิดีโอเป็นการคาดเดาและไม่ได้เป็นเช่นนั้น โดยมีหลักฐานหรือหลักฐานสนับสนุนใดๆ ดุลยพินิจของผู้ชม ในเมืองเล็กๆที่ดูเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติสังคมกลับต้องเผชิญหน้ากับความจริงอันน่าสะพรึงเมื่อกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเริ่มเล่นเกมเสี่ยงตายที่พวกเขาคิดว่าสนุก การล้อเล่นที่ไร้จิตสำนึกนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ ณ เมืองชนบทที่สงบสุขเด็กวัยรุ่น4คนได้แก่ วิน ปาล์ม แป้ง และแม็ก ใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นทั่วไปแต่พวกเขามีความลับที่ดำมืดพวกเขาเริ่มเล่นเกมท้าทายโดยมีเป้าหมายคือการทำเรื่องที่แปลกและท้าทายเพื่อถ่ายวิดีโอโพสต์ลงโซเชียล เมื่อเกมเลื่อนล้ำเกินขอบเขตพวกเขาวางแผนแกล้งลักพาตัวหญิงสาวชื่อลิลลี่เพื่อข่มขวัญแต่เรื่องราวกลับพลิกผันเมื่อหนึ่งในพวกเขาทำเกินไปจนเกิดการฆาตกรรม แทนที่จะยอมรับความผิดวัยรุ่นกลุ่มนี้เลือกซ่อนร่างและปกปิดหลักฐานพร้อมกับอัปโหลดวิดีโอแฝงความสนุกสนานลงโซเชียลจนกลายเป็นไวรัลโดยไม่มีใครรู้ความจริงเบื้องหลัง นักสืบท้องถิ่น สารวัตรวิทยา สืบเรื่องหญิงสาวที่หายตัวไปและพบว่าผู้ต้องสงสัยทั้งหมดเกี่ยวข้องกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ เมื่อความจริงถูกเปิดเผยความสัมพันธ์ของกลุ่มเพื่อนแตกเป็นเสี่ยงความกดดันทำให้บางคนเริ่มสารภาพขณะที่อีกคนพยายามโยนความผิดให้คนอื่น ในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบแต่เต็มไปด้วยความเบื่อหน่ายในชีวิตประจำวันวัยรุ่น4คนที่สนิทกันมาตั้งแต่วัยเด็ก วิน ปาล์ม แป้ง และแม็ก เริ่มมองหาสิ่งที่ทำให้ชีวิตตื่นเต้นกว่าที่เคยพวกเขาใช้เวลาว่างส่วนใหญ่ในห้องแคบๆที่เต็มไปด้วยแสงไฟจากหน้าจอมือถือและเสียงแจ้งเตือนจากโซเชียลมีเดีย วินเป็นคนเริ่มต้นความคิดเขาเสนอว่าเราน่าจะลองทำอะไรที่ตื่นเต้นแล้วโพสต์ลง TikTok กันปะวะเผื่อจะมีคน follow เพิ่ม ปาล์มผู้ซึ่งชอบท้าทายอะไรใหม่ๆก็พยักหน้าอย่างรวดเร็ว ดีว่า แต่ต้องไม่ธรรมดานะพี่เอาให้คนดูแล้วจำได้เลยแป้งลังเลเล็กน้อยเธอเป็นคนที่คิดมากที่สุดในกลุ่มแต่ในที่สุดก็ยอมตกลงเอาแค่สนุกสนุกพอนะอย่าถึงกับเกินไปละแม็กผู้เงียบขรึมแต่ชอบความเสี่ยงกระซิบเบาๆด้วยน้ำเสียงลึกลับเราลองทำอะไรแบบแกล้งคนจริงๆดูไหม แผนแรกของพวกเขาคือการแกล้งเพื่อนบ้านให้ตกใจพวกเขาแอบไปยืนที่หน้าต่างบ้านหลังหนึ่งตอนกลางคืนโดยแต่งตัวเป็นผีแล้วถ่ายคลิปเสียงกรีดร้องปลอมๆผลคือวิดีโอได้รับยอดไลค์หลายพันครั้งภายในวันเดียวพวกเขาหัวเราะสนุกสนานกับความสำเร็จเล็กๆนั้นและเริ่มพยายามคิดแผนใหม่ที่ซับซ้อนและท้าทายขึ้น ความตื่นเต้นในการได้รับความสนใจจากคนแปลกหน้าบนโซเชียลเริ่มกลายเป็นแรงผลักดันพวกเขาไม่ได้แค่เล่นสนุกอีกต่อไปแต่เริ่มมองหาเหยื่อที่จะทำให้คอนเทนต์ของพวกเขาเป็นที่จดจำวินเสนอไอเดียว่าเราไปแกล้งคนแปลกหน้าดีกว่าเอาให้แบบขำๆแล้วถ่ายปฏิกิริยาของเขาปาล์มรีบเสริมใช่คนจะยิ่งชอบมันดูจริงกว่าเดิม แป้งรู้สึกไม่ค่อยสบายใจแต่ไม่อยากเป็นคนขัดจังหวะ จากการแกล้งคนกลายเป็นแผนที่อันตรายยิ่งขึ้นพวกเขาตัดสินใจลองขโมยของเล็กๆจากร้านค้าในหมู่บ้านแล้วหนีไปโดยไม่จ่ายเงินคลิปนั้นกลายเป็นไวรัลในชั่วข้ามคืนแต่สิ่งที่ตามมาคือการถูกตำรวจและชาวบ้านเพ่งเล็งกลุ่มวัยรุ่นไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นพวกเขายิ่งสนุกกับการท้าทายขอบเขตจนกระทั่งความคิดของพวกเขาเริ่มมืดมนขึ้นเรื่อยๆพวกเขาไม่รู้เลยว่าเกมที่พวกเขาคิดว่าเป็นแค่ความสนุกในตอนแรกจะนำไปสู่สิ่งที่พวกเขาไม่อาจย้อนกลับมาได้อีกตลอดชีวิต ในคืนหนึ่งที่อากาศเย็นเฉียบกลุ่มวัยรุ่น4คนวิน ปาล์ม แป้งและแม็กรวมตัวกันที่บ้านร้างท้ายหมู่บ้านพวกเขากำลังมองหาความคิดใหม่ที่จะทำให้วิดีโอของพวกเขาเป็นที่พูดถึงมากขึ้นวินเสนอไอเดียที่ฟังดูทั้งน่ากลัวและน่าตื่นเต้นในเวลาเดียวกันถ้าเราลองแกล้งลักพาตัวใครสักคนละคิดดูคนต้องแบบช็อกแน่ๆปาล์มหัวเราะเสียงดังเอาเลยดิพี่โคตรเจ๋งเลยแต่ต้องเลือกคนที่ไม่ใช่ใครในหมู่บ้านนะเดี๋ยวคนจับได้แป้งซึ่งเริ่มรู้สึกว่ามันอาจจะเกินไปพูดด้วยน้ำเสียงลังเลแบบนี้มันจะไม่เกินไปเหรอวินถ้าเกิดเขาตกใจจนเป็นอะไรไปล่ะแม็กที่เงียบมาตลอดพูดขึ้นเรียบๆแต่แฝงความจริงจังไม่ต้องทำร้ายเขาหรอกเอาแค่ให้เขากลัวแล้วก็ถ่ายปฏิกิริยาไว้พอ เป้าหมายของพวกเขาคือหญิงสาวชื่อลินลี่ที่เพิ่งย้ายมาทำงานในหมู่บ้านเธอไม่คุ้นเคยกับใครและดูเป็นคนเงียบๆทำให้พวกเขาคิดว่าเธอคงไม่สามารถตอบโต้ได้วินวางแผนอย่างละเอียดว่าจะทำให้ดูเหมือนลักพาตัวจริงพวกเขาเตรียมผ้าปิดตาเชือกและรถเก่าๆที่จอดทิ้งไว้เพื่อใช้ในแผนการ ในคืนที่พวกเขาตัดสินใจลงมือลิลลี่กำลังเดินกลับบ้านหลังจากเลิกงานที่ร้านอาหารพวกเขาใช้วิธีเข้าหาเธออย่างรวดเร็วแม็กเป็นคนจับตัวเธอจากด้านหลังปาล์มรีบใช้ผ้าปิดปากเธอเพื่อไม่ให้ส่งเสียงแป้งเริ่มรู้สึกกลัวเมื่อเห็นสีหน้าตกใจของลิลลี่แต่วินยังคงยิ้มและบอกให้ทุกคนรีบพาเธอไปที่รถ เมื่อพวกเขาไปถึงบ้านร้างลิลลี่พยายามดิ้นและร้องให้เธอคิดว่าชีวิตของเธออาจจะจบลงที่นี่วินเริ่มถ่ายวิดีโอขณะที่ปาล์มทำท่าข่มขู่ให้เธอกลัวพวกเขาหัวเราะและพูดคุยกันเหมือนสิ่งที่ทำอยู่นั้นเป็นเพียงการแสดงสนุกสนุก แต่แป้งกลับรู้สึกถึงความผิดปกติเธอพยายามพูดให้ทุกคนหยุดและปล่อยลิลลี่กลับไปแต่ไม่มีใครสนใจความสนุกเริ่มกลายเป็นเรื่องจริงจังเมื่อแม็กพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงนิ่งๆหรือเราควรทำให้เธอเงียบสนิทไปเลยดีคำพูดนั้นทำให้ทุกคนหยุดชะงัก จากแค่การล้อเล่นเพื่อความสนุกสนานวินเริ่มรู้ว่าพวกเขาได้ก้าวข้ามเส้นบางๆที่ไม่อาจย้อนกลับไปได้อีกแล้ว ลิลลี่ยังคงดิ้นรนด้วยความกลัวสุดชีวิตเสียงร้องของเธอถูกปิดกั้นด้วยผ้าปิดปากที่แน่นจนหายใจลำบากวินถือโทรศัพท์มือถือถ่ายวิดีโอด้วยรอยยิ้มที่เหมือนกับว่าเขากำลังสนุกอยู่กับการแสดงแม็กเดินเข้ามาใกล้เธอมากขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับเชือกในมือเราแค่ทำให้เธอหยุดดิ้นจะได้ถ่ายคลิปได้ชัดๆเขาพูดเสียงเรียบ แป้งถอยหลังไปจนชิดกำแพงสีหน้าของเธอเต็มไปด้วยความกังวล พอเธอเราควรปล่อยเธอกลับไปได้แล้ว แต่คำพูดของเธอถูกปาล์มขัดขึ้น ปล่อยไปตอนนี้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเธอไปบอกคนอื่นว่าเราทำอะไร ลิลลี่น้ำตาไหลอาบแก้มเธอพยายามส่งเสียงร้องผ่านผ้าปิดปากเสียงนั้นยิ่งทำให้แม็กหงุดหงิดเขากระชากเธอให้ล้มลงกับพื้น อยู่นิ่งๆได้ไหมเสียงของเขาดังขึ้นจนทุกคนในกลุ่มตกใจ ปาล์มที่ยืนอยู่ใกล้ที่สุดเผลอผลักเธอให้ล้มแรงกว่าเดิม หัวของลิลลี่กระแทกกับขอบโต๊ะไม้ที่อยู่ใกล้ๆเสียงดังปึก ตามมาด้วยเสียงเงียบที่ทำให้ทุกคนหยุดนิ่งลิลลี่ไม่ขยับอีกต่อไปดวงตาของเธอเบิกกว้างเหมือนยังตกใจในช่วงวินาทีสุดท้าย เลือดไหลซึมออกมาจากขมับของเธออย่างช้าๆแป้งร้องไห้และกรีดร้องออกมาวิน เธอตายแล้ว เราทำอะไรลงไปวินยืนนิ่งไปชั่วครู่ก่อนที่จะเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราทำอะไรถ้าเราเก็บมันไว้แค่ในนี้ แม็กมองร่างไร้วิญญาณด้วยสายตาเย็นชาก่อนจะหันไปพูดกับเพื่อนๆ ถ้าเราบอกใครเราจบแน่ต้องหาที่ซ่อนร่างเธอแล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปาล์มพยักหน้าแม้จะดูสับสนแต่เขาก็เลือกที่จะเห็นด้วย แป้งทรุดตัวลงกับพื้นร้องไห้หนักขึ้น นี่มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเลยนะ ทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนี้วินก้มลงใกล้เธอพยายามควบคุมสถานการณ์ถ้าเราไม่อยากติดคุกทุกคนต้องช่วยกันปิดปากเงียบจำไว้ถ้าใครพูดอะไรออกไปพวกเราจะไม่รอด กลุ่มวัยรุ่นทั้ง4คนช่วยกันยกศพของลิลลี่ออกไปซ่อนในป่าใกล้ๆคืนนั้นเป็นคืนที่เต็มไปด้วยความเงียบงันไม่มีใครพูดอะไรออกมาอีก แต่ความเงียบนั้นกลับแฝงด้วยเสียงในใจที่กรีดร้องถึงสิ่งที่พวกเขาทำลงไปทุกคนรู้ดีว่าพวกเขาได้ก้าวข้ามเส้นที่ไม่มีวันหวนกลับมาได้แล้ว เช้าวันต่อมาหลังจากคืนที่เต็มไปด้วยความมืดมิดและความลับที่พวกเขาไม่มีวันลืมวินนั่งอยู่ในห้องเล็กๆที่บ้านของเขามือถือถูกเปิดค้างไว้ขณะที่เขานั่งดูวิดีโอที่ถ่ายเมื่อคืนก่อนวิดีโอแสดงให้เห็นลิลลี่ที่ถูกจับมัดและร้องไห้ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว มันดูเหมือนจริงดีว่าวินพูดขึ้นพร้อมกับยิ้มที่ดูไม่สบายใจนักเขาหันไปมองแม็กที่ยืนอยู่ข้างๆแม็กพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบก็จริงมันดูเหมือนแค่แกล้งกันคนไม่รู้หรอกว่ามันเกิดขึ้นจริง แป้งซึ่งนั่งอยู่มุมหนึ่งของห้องน้ำตายังคงไหลอาบแก้มเธอส่ายหัวอย่าโพสต์เลยวินฉันขอร้องเราไม่ควรทำแบบนี้แต่ปาล์มที่ยืนพิงกำแพงกลับพูดสวนขึ้นถ้าเราไม่โพสต์คนก็จะเริ่มสงสัยพวกเราต้องทำให้มันดูเหมือนว่าเป็นแค่การแสดง หลังจากถกเถียงกันไปมาวินก็ตัดสินใจโพสต์วิดีโอลงบน TikTok พร้อมแคปชั่นที่เขียนว่าแกล้งเพื่อนสนุกสนุกใครอยากโดนแบบนี้บ้างวินมั่นใจว่าคนจะเชื่อว่าเป็นเพียงเรื่องล้อเล่น ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงวิดีโอเริ่มถูกแชร์ต่อไปอย่างรวดเร็วยอดไลค์และคอมเมนต์ทะยานขึ้นจนพวกเขาแทบไม่เชื่อสายตาเจ๋งว่าคนชอบกันเต็มเลยปาล์มพูดด้วยความตื่นเต้นขณะที่ถือมือถือดูคอมเมนต์ที่เต็มไปด้วยข้อความว่าโคตรสมจริงและนี่แค่แกล้งกันจริงๆใช่ไหม แม้ว่าเสียงตอบรับจะดูเป็นไปในทางบวกแต่แป้งกลับรู้สึกเหมือนมีบางอย่างไม่ถูกต้องเธอรู้ดีว่าความจริงที่อยู่เบื้องหลังวิดีโอนั้นไม่ได้ตลกเลยสักนิดทุกครั้งที่เธอเห็นคอมเมนต์ที่หัวเราะหรือชื่นชมเธอกลับรู้สึกเหมือนมีอะไรมาบีบคั้นหัวใจ แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือความนิยมของวิดีโอทำให้มีคนเริ่มแชร์ต่อไปยังแพลตฟอร์มอื่นๆรวมถึง Facebook และ Instagram ข่าวของวิดีโอแกล้งเพื่อนสุดสมจริงเริ่มกลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์ไม่มีใครในอินเทอร์เน็ตสงสัยเลยว่านี่คือความจริง กลุ่มวัยรุ่นทั้งสี่นั่งมองโทรศัพท์อย่างเงียบๆแม็กพูดขึ้นมาเบาๆถ้าคนรู้ความจริงขึ้นมาละวินรีบตอบไม่มีใครรู้หรอก ถ้าเราทำตัวปกติไว้ทุกคนพยักหน้าเหมือนจะยอมรับคำพูดนั้นแต่ในใจลึกๆพวกเขารู้ดีว่าความจริงไม่อาจถูกซ่อนตลอดไป หลายวันผ่านไปตั้งแต่ลิลลี่หายตัวไปครอบครัวของเธอเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกตินางสมพรแม่ของลิลลี่นั่งมองโต๊ะอาหารที่ยังคงว่างเปล่าไม่มีจานของลูกสาวตั้งอยู่เหมือนทุกวันเธอถอนหายใจและพูดกับนายประวิตรสามีของเธอด้วยน้ำเสียงเต็มไปด้วยความกังวล ลิลลี่ไม่เคยหายไปแบบนี้มาก่อนนะเขาไม่ได้บอกอะไรเราเลยสักคำว่าจะไปไหนน้ำเสียงของเธอสั่นคลอนขณะที่มือจับผ้าขนหนูที่ใช้เช็ดจานแน่น นายประวิตรพยักหน้าเล็กน้อยเขามองดูโทรศัพท์ที่ไร้ข้อความหรือสายเรียกเข้าจากลูกสาวผมว่ามันแปลกนะป้าตอนนี้มันเกิน3 วันแล้วที่เราไม่ได้ข่าวคราวจากเขาเราควรแจ้งตำรวจหรือยัง นางสมพรังเลอยู่สักพักแต่ความกลัวที่ค่อยๆก่อตัวในใจทำให้เธอตัดสินใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรแจ้งสถานีตำรวจเธอแจ้งว่าลิลลี่ลูกสาวของเธอหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยตั้งแต่คืนวันศุกร์ สารวัตรวิทยาเจ้าหน้าที่ผู้รับเรื่องเป็นคนที่มีชื่อเสียงเรื่องความละเอียดรอบคอบในงานสืบสวนเขารับฟังคำบรรยายของนางสมพรและเริ่มสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมลูกสาวของคุณมีปัญหากับใครก่อนจะหายตัวไปหรือเปล่าครับหรือว่าเขาพูดอะไรแปลกๆก่อนหน้านี้ นางสมพรส่ายหน้าน้ำตาเริ่มคลอเบ้าไม่เลยค่ะเขาเป็นคนเรียบร้อยไม่เคยมีเรื่องกับใครในหมู่บ้าน สารวัตรวิทยาจดข้อมูลลงในสมุดโน้ตของเขาก่อนจะสัญญากับครอบครัวของลิลลี่ว่าเขาจะเริ่มสืบสวนทันทีเขาสั่งให้เจ้าหน้าที่เดินตรวจสอบบริเวณใกล้บ้านของลิลลี่รวมถึงสอบถามเพื่อนบ้านเกี่ยวกับคืนที่เธอหายตัวไป ขณะเดียวกันนายประวิตรก็เริ่มค้นหาข้อมูลด้วยตัวเองเขาโพสต์ข้อความในกลุ่ม Facebook ของหมู่บ้านหวังว่าจะมีใครเห็นเบาะแสบ้างหนึ่งในคนที่ตอบกลับข้อความคือนายมานพเพื่อนบ้านที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลผมเห็นลิลลี่เดินผ่านหน้าบ้านผมคืนนั้นครับแต่มีรถคันหนึ่งจอดอยู่ใกล้ๆผมจำได้ว่าเป็นรถเก่าๆสีเทาแต่ก็ไม่ได้สังเกตอะไรมาก ข้อมูลนั้นทำให้สารวัตรวิทยาสนใจเขาสั่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบรถคันดังกล่าวในพื้นที่พร้อมทั้งสั่งติดตามวิดีโอจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียง ในขณะที่การสืบสวนเริ่มขยับเข้าใกล้ความจริงกลุ่มวัยรุ่นทั้ง4คนที่เป็นต้นเหตุของโศกนาฏกรรมนี้ยังคงพยายามใช้ชีวิตเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เงาของความผิดกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาหาพวกเขาอย่างช้าๆและหลีกเลี่ยงไม่ได้ สารวัตรวิทยานั่งตรวจสอบรายงานที่โต๊ะทำงานของเขาพร้อมกับดูภาพจากกล้องวงจรปิดในคืนที่ลิลลี่หายตัวไปภาพบางช่วงแสดงให้เห็นรถเก่าสีเทาคันหนึ่งที่นายมานพเคยพูดถึงมันจอดอยู่ไม่ไกลจากจุดที่ลิลลี่ถูกพบครั้งสุดท้ายแต่ป้ายทะเบียนเบลอจนมองไม่ชัด เขาเรียกประชุมทีมเพื่อเริ่มการสืบสวนในเชิงลึกเราอาจจะต้องสอบถามเด็กๆในหมู่บ้านดูว่าพวกเขารู้หรือเห็นอะไรในคืนนั้นหรือเปล่าสารวัตรวิทยากล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เมื่อสารวัตรวิทยาเดินทางไปยังหมู่บ้านเขาพบกับวิน ปาล์ม แป้งและแม็กโดยบังเอิญกลุ่มวัยรุ่นกำลังนั่งอยู่ที่ลานว่างกลางหมู่บ้านท่าทางของพวกเขาดูเหมือนพยายามทำตัวปกติแต่ดวงตาของแป้งกลับสะท้อนความกังวลที่เธอพยายามปิดบัง เด็กๆพวกเธออยู่แถวนี้ตอนคืนที่ลิลลี่หายตัวไปใช่ไหมสารวัตรวิทยาถามด้วยท่าทีเรียบง่าย วินยิ้มแห้งๆตอบกลับครับสารวัตรพวกเราอยู่กันที่บ้านร้างท้ายหมู่บ้านแค่เล่นๆกันเฉยๆไม่ได้ทำอะไรผิด แม็กที่ยืนอยู่ข้างหลังดูสงบนิ่งเกินไปเขาพูดเสริมด้วยน้ำเสียงนิ่งๆใช่ครับพวกเราไม่ได้เห็นอะไรที่ผิดปกติแต่สายตาของสารวัตรวิทยาจับได้ถึงความไม่สบายใจที่ซ่อนอยู่ในน้ำเสียงนั้น ปาล์มพยายามหันความสนใจโดยการพูดเรื่องอื่นแต่กลับพูดออกมาด้วยท่าทีลนลานจนสารวัตรเริ่มเอะใจเราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับลิลลี่เลยนะครับคำพูดที่ไม่จำเป็นนั้นทำให้สารวัตรเริ่มสงสัยในพฤติกรรมของเขา หลังจากที่กลุ่มวัยรุ่นเดินจากไปสารวัตรวิทยาพูดกับผู้ช่วยของเขาพวกเขาทำตัวเหมือนกำลังซ่อนอะไรบางอย่างแววตาของแป้งดูเหมือนจะพูดได้มากกว่าคำพูดเสียอีก ในวันต่อมาสารวัตรวิทยาเริ่มเฝ้าดูพฤติกรรมของกลุ่มวัยรุ่นนี้อย่างใกล้ชิดเขาสังเกตว่าพวกเขาเริ่มหลบเลี่ยงการพูดถึงเรื่องลิลลี่และมีการพบปะกันในที่ลับๆบ่อยขึ้น ความรู้สึกของสารวัตรวิทยาไม่เคยพลาดมาก่อนและเขาเชื่อมั่นว่าเด็กกลุ่มนี้อาจรู้มากกว่าที่พวกเขาพูด ความจริงเริ่มใกล้เข้ามาและเวลาของกลุ่มวัยรุ่นกำลังจะหมดลงอย่างช้าๆค่ำคืนหนึ่งในบ้านร้างท้ายหมู่บ้านที่เคยเป็นที่นัดพบของกลุ่มวัยรุ่นตอนนี้กลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดวินนั่งกระดอกพิงกำแพงงอเก่าๆขณะที่ปาล์มเดินไปมาด้วยความหงุดหงิดแม็กนั่งเงียบเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่างส่วนแป้งยืนห่างออกไปดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาที่ไม่หยุดไหล ฉันบอกแล้วว่าเราไม่ควรโพสต์วิดีโอแป้งระเบิดเสียงออกมาน้ำเสียงของเธอสั่นสะท้านถ้าเราไม่โพสต์ทุกคนก็จะไม่รู้แล้วตอนนี้ดูสิตำรวจกำลังจับตามองเรา วินตอบกลับด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดแล้วถ้าเราไม่ทำคนก็จะสงสัยมากกว่านี้มันต้องดูเหมือนเรื่องล้อเล่นไม่ใช่เรื่องจริง แต่นั่นไม่ช่วยอะไรเลยแป้งตะโกนสวนทุกครั้งที่ฉันเห็นคอมเมนต์ในวิดีโอฉันรู้สึกเหมือนว่าทุกคนกำลังหัวเราะกับความตายของลิลลี่เธอเป็นเพื่อนของเรานะ ปาล์มที่ฟังอยู่นานเริ่มหมดความอดทนเขาชี้ไปที่แป้งพอได้แล้วเธอคิดว่าเราอยากให้มันเกิดขึ้นเหรอเราก็ไม่มีทางเลือกเหมือนกัน แม็กที่นั่งเงียบอยู่นานเงยหน้าขึ้นมาพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งๆเราควรคิดว่าจะทำยังไงต่อไปไม่ใช่มาโทษกันเอง ทำยังไงต่อ นายคิดว่าเราจะหนีความผิดนี้ไปได้ตลอดเหรอ แป้งถามกลับน้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง วินหันไปมองแป้งด้วยสายตาเย็นชางั้นเธอจะทำยังไง จะไปบอกตำรวจเหรอ ถ้าเธอทำแบบนั้นทุกคนก็จะต้องติดคุกรวมถึงเธอด้วย คำพูดของวินทำให้แป้งเงียบไปแต่แววตาของเธอยังคงเต็มไปด้วยความขัดแย้งในใจปาล์มหันไปหาวิน เราต้องแน่ใจว่าไม่มีใครในกลุ่มนี้พูดอะไรออกไปถ้าใครสักคนหลุดปากเราจะจบกันหมด บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความเงียบงันที่น่าหวาดกลัวไม่มีใครพูดอะไรอีก แต่ในใจของแต่ละคนความกังวลและความรู้สึกผิดเริ่มแทรกซึมลึกขึ้นทุกทีพวกเขารู้ดีว่าเวลาของความลับนี้ใกล้จะหมดลงและเมื่อถึงจุดนั้นทุกคนจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ กลางดึกคืนนั้นแม็กนั่งอยู่คนเดียวในห้องเล็กๆของเขาเสียงข้อความจากโทรศัพท์ดังขึ้นเรื่อยๆเพื่อนในกลุ่มยังคงคุยกันในแชทพยายามคิดหาวิธีปกปิดเรื่องทั้งหมดแต่ในหัวของแม็กเต็มไปด้วยความคิดที่หนักอึ้งและหวาดกลัว เขามองข้อความสุดท้ายที่แป้งส่งมาฉันไม่ไหวแล้วถ้าตำรวจถามฉันอาจจะต้องพูดความจริงคำพูดนั้นเหมือนระเบิดเวลาในใจของแม็ก เขาเริ่มพิมพ์ข้อความตอบกลับแต่หยุดและลบมันออกหลายครั้งใจเขาเต็มไปด้วยความสับสนถ้าแป้งพูดจริง พวกเราก็จบเขาคิดแต่เมื่อมองไปที่ตัวเองในกระจกความคิดหนึ่งก็แทรกขึ้นมาหรือฉันจะทำก่อนถ้าฉันพูดก่อนฉันอาจจะรอด รุ่งเช้าแม็กเดินเข้าไปในสถานีตำรวจด้วยใบหน้าที่ซีดเซียวเขาถูกพาไปที่ห้องของสารวัตรวิทยาสารวัตรมองเขาด้วยสายตาสงสัยมีอะไรจะบอกหรือเปล่า แม็กนั่งลงถอนหายใจหนักก่อนจะเริ่มพูดผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นแบบนี้ผมแค่อยากปกป้องตัวเองน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขาเริ่มเล่าเรื่องทั้งหมดตั้งแต่คืนที่พวกเขาวางแผนแกล้งลิลลี่จนกระทั่งเรื่องลุกลามเกินควบคุมแม็กยอมรับว่าเขาไม่ได้เป็นคนลงมือฆ่าลิลลี่แต่ยืนยันว่าเขารู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นผมอยากให้คุณช่วยผมไม่อยากติดคุกผมแค่เด็กธรรมดา สารวัตรวิทยานั่งฟังด้วยสีหน้าเรียบเฉยเขาไม่ได้พูดอะไรแต่เริ่มจดบันทึกและวางแผนการดำเนินการต่อไป ขณะเดียวกันวินปาล์มและแป้งยังคงไม่รู้ว่าเพื่อนของพวกเขาทรยศไปแล้วจนกระทั่งตำรวจมาที่บ้านของพวกเขาในเย็นวันเดียวกันวินแทบไม่เชื่อเมื่อเห็นสารวัตรวิทยายืนอยู่หน้าประตูเราได้รับข้อมูลสำคัญจากเพื่อนของพวกคุณ ทุกคนในกลุ่มหน้าซีดเผือดแป้งหลุดร้องไห้ออกมาขณะที่ปาล์มกัดฟันกรอดด้วยความโกรธแม็กทำแบบนี้ได้ยังไง ความเชื่อใจที่เคยมีในกลุ่มแตกสลายแม็กได้เลือกเส้นทางของตัวเองเพื่อเอาตัวรอดแต่ทางเลือกของเขาได้ลากเพื่อนทั้งกลุ่มไปสู่ความพินาศที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ข่าวการจับกุมแม็กและคำให้การของเขาแพร่กระจายออกไปในกลุ่มวัยรุ่นอย่างรวดเร็ววินปาล์มและแป้งได้รับรู้ว่าเพื่อนคนหนึ่งได้หักหลังพวกเขาความโกรธและความกลัวผสมปนไปจนกลายเป็นความสิ้นหวัง แม็กมันพูดอะไรออกไปบ้างปาล์มตะโกนด้วยน้ำเสียงโมโหขณะที่ทั้งสามคนซ่อนตัวอยู่ในบ้านร้างท้ายหมู่บ้าน ฉันไม่รู้แป้งตอบเสียงเบาดวงตาเธอแดงช้ำจากการร้องไห้แต่ถ้าเขาบอกความจริงทั้งหมดพวกเราคงไม่รอด วินนั่งเงียบอยู่มุมหนึ่งของห้องคิ้วขมวดแน่นเราต้องหนีเขาพูดขึ้นน้ำเสียงเย็นชาเราไม่สามารถนั่งรอให้ตำรวจมาจับได้ ปาล์มพยักหน้าเห็นด้วยแต่แป้งกลับส่ายหน้าอย่างร้อนรนแล้วเราจะหนีไปไหนพวกเขามีกล้องวงจรปิดทุกที่พวกเราจะถูกจับได้อยู่ดี ขณะที่พวกเขาถกเถียงกันอยู่นั้นเสียงไซเรนตำรวจดังแว่วมาไกลๆสารวัตรวิทยาและทีมของเขากำลังเข้ามาใกล้บ้านร้าง พวกมันมาแล้วปาล์มพูดพลางลุกขึ้นทันทีวินคว้าเป้สะพายขึ้นมาโดยไม่ลังเลแยกกันวิ่งอย่าให้พวกเขาจับเราได้ ทั้งสามคนแตกกระจายออกไปคนละทางแป้งวิ่งไปทางป่าหลังบ้านขณะที่ปาล์มและวินพุ่งออกไปคนละฝั่งในหมู่บ้าน สารวัตรวิทยาและทีมไล่ตามพวกเขาไปอย่างไม่ลดละเขาแบ่งทีมออกเป็นกลุ่มเล็กๆเพื่อติดตามเด็กแต่ละคนจับตาดูทุกเส้นทางอย่าให้พวกเขาหลุดมือ แป้งวิ่งไปจนล้มลงในป่าทึบเธอนั่งหอบหายใจพลางมองไปรอบๆด้วยความหวาดกลัวแต่เธอไม่รู้เลยว่าตำรวจอีกชุดหนึ่งกำลังปิดล้อมพื้นที่ ด้านปาล์มเขาถูกไล่ต้อนจนมุมที่ซอยแคบในหมู่บ้านสายตาของเขามองหาทางหนีแต่ไม่มีทางไหนพอที่จะหลบหลีกได้ ส่วนวินที่หนีออกไปไกลที่สุดพยายามหาทางออกจากหมู่บ้านแต่กลับเจอตำรวจดักรออยู่เขายกมือขึ้นอย่างช้าๆเมื่อรู้ว่าการหนีครั้งนี้สิ้นสุดลง ทั้งสามคนถูกจับกุมในที่สุดความลับที่พวกเขาพยายามปกปิดมาตลอดถูกเปิดเผยสู่สายตาของสังคมเกมที่เริ่มต้นด้วยความสนุกสนานกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่ไม่มีวันลืม วินปาล์มและแป้งถูกพาตัวมายังสถานีตำรวจทั้งสามคนอยู่ในสภาพอ่อนล้าดวงตาแดงช้ำจากความกลัวและความกังวลแม้พวกเขาจะพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอด แต่ความจริงก็ไล่ตามพวกเขาจนมาถึง สารวัตรวิทยานั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามโต๊ะมองเด็กทั้งสามคนด้วยสายตาเย็นชาพวกเธอรู้ไหมว่าการกระทำของพวกเธอทำให้เกิดอะไรขึ้นชีวิตของลินลี่ต้องจบลงเพราะความประมาทและความสนุกสนานของพวกเธอ วินหลบสายตาขณะที่ปาล์มกัดฟันกรอดด้วยความโกรธที่ไม่ได้พุ่งไปที่ใครนอกจากตัวเขาเองส่วนแป้งร้องไห้เงียบๆมือสั่นเธอไม่หยุด เราไม่ได้ตั้งใจวินพึมพำเบาๆแต่ผลลัพธ์มันชัดเจนสารวัตรตอบไม่ใช่แค่ลินลี่ที่เสียชีวิตพวกเธอยังทำให้ครอบครัวของเธอต้องทนทุกคนในหมู่บ้านต้องหวาดกลัวและตัวพวกเธอเองก็สูญเสียอนาคต แม็กที่ถูกพาตัวมาด้วยถูกแยกไว้ในอีกห้องหนึ่งเขามองผ่านกระจกบานเดียวที่เห็นเพื่อนของเขานั่งอยู่เขาไม่ได้รู้สึกโล่งใจที่เขารอดจากการลงโทษหนักที่สุดแต่กลับรู้สึกเหมือนเขาได้สูญเสียทุกอย่างไปตลอดกาล เมื่อคดีถูกนำไปสู่การพิจารณาคดีในศาลวินปาล์มและแป้งได้รับโทษจำคุกในฐานะผู้สมรู้ร่วมคิดแม้ว่าจะไม่ได้เป็นผู้ลงมือโดยตรงแต่การที่พวกเขาเลือกปกปิดความจริงและสร้างวิดีโอเพื่อบิดเบือนเหตุการณ์กลับเป็นสิ่งที่สังคมไม่สามารถยอมรับได้ ในที่สุดวิดีโอที่เคยเป็นไวรัลถูกลบออกจากแพ หลังจากการพิจารณาคดีที่ยาวนานและเต็มไปด้วยความเศร้าทุกคนในกลุ่มวัยรุ่นได้รับบทเรียนที่แสนเจ็บปวดวินปาล์มและแป้งต้องเผชิญหน้ากับโทษจำคุกแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ลงมือฆ่าลิลลี่เองแต่การตัดสินใจที่ผิดพลาดและการเลือกปกปิดความจริงกลับทำให้พวกเขาต้องจ่ายราคาแพงที่พวกเขาไม่มีวันลืม เวลาผ่านไปทุกคนในหมู่บ้านและครอบครัวของลิลลี่ต่างได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม้พวกเขาจะพยายามลืมแต่ความเจ็บปวดก็ยังคงอยู่ในใจของทุกคนความเสียหายที่เกิดขึ้นไม่อาจจะถูกแก้ไขได้ด้วยคำขอโทษหรือการลงโทษใดๆหลังจากพ้นโทษออกจากเรือนจำวิน ปาล์มและแป้งกลับมาใช้ชีวิตในสังคมอีกครั้งแต่พวกเขาทุกคนไม่เคยลืมบทเรียนที่โหดร้ายนี้และพยายามหาทางใช้ชีวิตอย่างมีความรับผิดชอบมากขึ้นพวกเขารู้ว่าโซเชียลมีเดียที่เคยเป็นเครื่องมือแห่งความสนุกสนานกลับกลายเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของพวกเขาพังทลาย ในตอนท้ายของเรื่องทุกคนเริ่มเข้าใจถึงผลกระทบจากการกระทำที่ไม่ได้คิดให้รอบคอบความผิดพลาดนั้นทำให้พวกเขาต้องเสียสิ่งที่มีค่าไปและยังทิ้งรอยแผลในใจของครอบครัวลิลลี่ที่ไม่มีวันหาย การที่พวกเขาพยายามหาทางชดใช้ความผิดบาปของตัวเองก็ไม่อาจทำให้เวลาที่สูญเสียไปกลับคืนมาได้ แต่พวกเขาก็ได้เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังและตระหนักถึงผลกระทบจากการกระทำที่ผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจในชีวิตจริงหรือในโลกออนไลน์ เรื่องนี้กลายเป็นบทเรียนสะท้อนสังคมที่ชัดเจนว่าความลำพองและความหลงใหลในโซเชียลมีเดียสามารถนำไปสู่ความหายนะที่คาดไม่ถึงและความรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองเป็นสิ่งที่ไม่อาจมองข้ามได้